คิดจั่งใดคือได้ปลูกทุเรียน
แม่ก็ว่าแม่สิเฒ่าไปหน้าเนาะ
ครับ
จ้ะ เพราะว่ากรีดยางแม่ก็บ่ไหวแล้ว
อา
ปลูกทุเรียนนี่คือจั่งห่าเฒ่ามาก็พอได้กินกับข้าวแหล้ว
ครับ
เฒ่ามามันมักกินหวานหวานหยังไปแล้วเนาะ
อืม
ก็แม่สิปลูกค่ะ
ครับ แต่ก่อนปลูกหยัง
จ้ะ แต่ก่อนปลูกยาง
อ๋อ ก็เลยโละเลยบ่
จ้ะ โละต้นยางแม่ก็เลยปลูกทุเรียน
ครับ ทั้งเบิดนี่จัก จักไร่ปลูกได้จักต้น
ยี่สิบเจ็ดไร่
ปลูกได้จักต้น
มันก็แม่ปลูกห่างเนาะ
ครับ
มันก็สิสี่ร้อยกว่าต้นนี่ล่ะ
อืม
สี่ร้อยห้าสิบห้าต้นนี่ล่ะ คือ
ครับ ผลผลิตปีนี้เป็นจั่งใด
ก็มันก็จั่งซี้แหล้วมันแล้งเนาะ
ครับ
จ้ะ มันก็บ่เต็มแบบปานใดแหล้ว มันแล้งมันแห้ง น้ำบ่พอ
อ๋อ ครับ
น้ำแม่บ่พอมันก็เลย
อ๋อปี ปีปีนี้เราประสบปัญหาเรื่องน้ำว่าซั้นเถาะแห้งแล้งหลาย
ต้นเป็น จ้า จ้า แห้งแล้งหลาย
อ๋อ ครับ
มันเป็นทุเรียนมันบ่แก่ส่ำนี่มันเป็นแตกเขิบคาต้นเดะนี่
อืม ครับ
หว่างมันแล้งแล้งคักคักหั้น
ครับ
ซั้นเดะ กว่ามันนี่ กว่ามันสิเป็นจั่งซี้ ปีกายมันบ่เป็นจั่งซี้ดอก
ปลูก
มันลูกมันงาม
อา
ลูกมันสวยอยู่
อ๋อ ปีกาย
ปีนี้มันเป็นลูกอ๊องป้องแอ้งแป้ง มันเป็นนำมันแล้ง
ครับ ผลผลิตปีนี้เป็นจั่งใด
แม่ก็หาแต่ขายเนาะ แม่ก็บ่ทันได้รู้ว่าสิได้ส่ำใดแหล้ว
ครับ
จ้า
ปีที่ ปีที่แล้วขายได้หลายบ่
ก็บ่ได้หลาย <laughs> ได้หลายปานใด พอได้ใช้นี่ล่ะ
ครับ หมายถึง หมายถึงมัน ทุเรียนให้ผลผลิตหลายบ่
บ่ ก็ ก็ ก็บ่ได้เบิดคุต้นปีกายนี่ก็
อืม ครับ
ปีนี้ว่ามันเป็น ที่แรกมันเป็นเบิดคุต้น แม่ก็ความหวังก็ว่าแม่นสิได้เนาะ
ครับ
มันมาแล้งบัดทีนี้
ครับ
มันก็เลยพลาดไปอีกคือเก่า
ครับ
จ้ะ จักสิเฮ็ดจั่งใดมันอาชีพเกษตรกรเนาะ มันเป็นจั่งซี้ล่ะ
ปี ปีนี้เราตั้ง ตั้งราคาไว้ที่เท่าใดแม่
บ่ทันได้รู้แหล้วจักสิ
นี่นี่ นี่กิโลนี่ ไอ้ที่ ที่เราขายเนี่ย เราตั้งราคากิโล
แม่ขายแม่ก็
กิโลเท่าใด
อันนี้บ่
ครับ
<laughs> ได้ร้อย ร้อยยี่สิบห้าบาท
ร้อยซาวห้าบาทอ๋อ
เพิ่นให้จ้ะ
ให้ ให้หมายถึงให้
จ้ะราคาส่ง
ให้โรงเพิ่นมาตัดมา
จ้ะ จ้ะ
คัดเลือกเอาเลย
จ้ะ
อ๋อ ร้อยซาวห้าบาท
เพิ่นก็ เพิ่นก็เอา อั่น เอาความหนามหั้นแหล้ว ว่าแต่ลูกใดมันสุกเพิ่นก็เอา
ครับ
ลูกใดบ่ ลูกใดมันบ่แก่เพิ่นก็บ่เอาจั่งซี้นะคือจั่งซี้เพิ่นก็บ่เอาแหล้วลูกน้อยน้อยจั่งซี้
ครับ ครับครับ
นี่
เขาก็ตัดหน่วยที่มันสามารถกินได้เลย
จั่ง จ้ะเออ จ้ะ
อืม
ก็สิหน่วย
แล้วเบิดแบบบ่ยั้งเลยบ่ของพ่อน่ะบ่ยั้งเลย
ซุมนี้มันก็สิบ่ทันได้แก่บ่รึแนวใดแหล้วเพิ่นจั่งบ่เอา
ประมาณเท่าใดแล้วนี่น่ะ จักต้นแล้วนี่น่ะ เอ้ย จักหน่วยแล้วนี่
บ่ได้นับจักเทื่อ
เอา
แม่บ่ได้นับลูกมันจักเทื่อเดะ
เลย ยกขึ้นอีก ให้เห็นหน้าคนด้วย
ว่ามันได้
จะได้รู้ว่าทุเรียนกับหน้าคนอันไหนหล่อกว่ากัน
จักลูกจักลูกบ่ ได้นับ
มีอะไรเพิ่ม
ปลูกพันธุ์หยังแหน่ครับแม่
มันสิมีหมอนทองแล้วก็หลงลับแล กับ อั่น ก้านยาว
ครับ
ที่แม่ปลูกหั้นปลูกสามอย่างหั้นแหละ
ครับ ปีนี้ให้ผลผลิต ให้ผลผลิตทั้งทั้งสามสายพันธุ์เลยบ่ให้แต่
บ่ มัน
หมอนทอง
มัน มันก้านยาวมันตายแหม มันตายมันยังเหลือน้อยน้อย
ครับ
มันเป็นหมากแล้วมันร่วง
ครับ
มันเหลือต้นเดียว อื้อ ที่แม่เอาปะไว้หั้นแหล้ว แม่ว่าบ่ให้เพิ่นตัด แม่สิไว้ท่าชิม
อ่า
แม่ก็บ่ทันได้กินเนาะ
เจ้าของสวนก็เป็นจั่งซี้คือกันนี่แหละเจ้าของสวนก็แพงคือกันนะ
ก้านยาว เออบ่ทันได้กินเดะ จ้า
อืม
แม่ครับอั่น
เทิงมันก็บ่ทันได้แก่
ล้งที่เพิ่นมารับซื้อนี่เพิ่นมาจั่งใดครับ ปีนี้ปีแรกบ่ครับแม่
ปีแรก
เพิ่นเพิ่นมารับซื้อจากไสจากไสเพิ่นมารับซื้อไทยทางใด
พู้นแหล้วเพิ่นมาแต่ใต้พู้น
โอ้มารับซื้อแต่เพิ่นขายไสบัดนี้
จ้า บ่รู้ว่าเพิ่นว่าเพิ่นก็สิเอา
ส่งประจำ
ส่งออก
หมายถึงขึ้นรถมื้อนี้ก็
อิหยังเพิ่นแหล้วบ่จักเนาะ
อืมครับ
ส่งจีนส่งเจินเพิ่นแหล้ว คันเพิ่นส่งได้ส่งอันใดบ่ได้เพิ่นก็บ่ได้ส่ง
ครับ อืมครับ
เพิ่นก็สิส่งพ่อค้าอยู่นำตลาดไทนี่ตั่ว คันตัวใดมันบ่ได้หั้น
ครับ เอาแม่ฝากสวนแหน่สวนเฮาชื่อสวนหยัง
จ้า โอ้
ไทบัดนี้ไทบ้านอยากกินทุเรียนนี่เพิ่นมาอยากมาซื้อนี่เพิ่นสิมาจั่งใดมีเบอร์ถุงเบอร์โทรบ่
จ้า แต่ว่า ฮ้วย เบอร์โทรมันก็ลืมแม่ เบอร์โทรแม่นะ
เออเอาบอกสวนบอกสวนซะก่อนบอกชื่อสวน
<laughs> บอกชื่อสวน สวนแม่ไช
ครับ
แม่ไชพ่อศักดิ์ เขาเจ้าก็รู้จักเบิดบ้านคำแคนนั่นล่ะจ้า
ครับ
จ้า สวนแม่ไชพ่อศักดิ์อยู่ไสเจ้าก็บอกดอกสวนทุเรียนหั้น
อืมครับ
จ้า
บ้านบ้านนาคำแคนเนาะ
จ้า อยู่บ้านนาคำแคน หมู่หก
ครับ
คุ้มภูทอก ว่าจั่งซี้เขาเจ้ารู้จักดอก
ครับ
คันอยากกิน อั่น แกะแพ็กแล้วก็อยู่ร้านลูกสาวนั่นล่ะ ร้านคูฟี่ กาแฟคูฟี่เพิ่นน่ะ
อืมครับ
รสชาติเป็นจั่งใดแม่ ทุเรียนเรา
ได้ซิมหรือยังทุเรียนเจ้าของน่ะเออได้ซิมหรือยัง
ฮ้วย แม่ก็ว่าแซ่บแหล้วของแม่เนาะ
อ๋อ
<laughs> ผู้อื่นสิเป็นจั่งใดแม่ก็บ่รู้จักแหล้ว
บ่ ตั้งได้ตั้งชื่อทุเรียนเจ้าของไว้อยู่บ่
หา
ได้ตั้งชื่อทุเรียนเจ้าของไว้บ่
ฮ้วย มีแต่ลูกสาวเดะ
ตั้งตั้งว่าจั่งใด
บ่ได้รู้จักนำเขาหั้นนะ
อ่าอาจจะทุเรียนศรีวิไลทุเรียนภูภูถุงภูทอก
จ้า
บ่ได้ตั้งไว้เลยบ่
ตั้งอยู่ เขาก็ตั้งทุ ทุเรียนภูทอกหั้นล่ะ
บ่
จ้า
ทุเรียนภูทอกเนาะ
<laughs>
เอาโอเคครับ
เอ้า แค่นี้ล่ะอย่าถามแม่ไปหลาย
ครับ
วันนี้เจ็ดวันนี้เจ็ดเครื่องวันนี้ เกินแล้วสองพัน
เกินไปก็เอาให้มันฮอดสามพันล่ะ
เออคือ
สั่งเท่าแรกแหม
มันเกินเกิน
เพิ่นได้มาแล้วว่าเพิ่นว่ามันทางยาก
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา